เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
มาดูเรื่องราวดราม่านะคะ เกี่ยวกับหนุ่มไรเดอร์ของ Foodpanda
อืม โอ้โห
ก็น่าเห็นใจนะจะว่าไปนะคะ
อ่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็ออกมาเผยความในใจบอกว่าอุปกรณ์ก็เพิ่งจะซื้อมาเอง
ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วนะคะ
อืม
ออเดอร์จะลดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย เพราะเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้จะทำอย่างไรดี
ค่ะ อืม
เรื่องนี้ก็เกิดจากกระแสดราม่านะคะ Twitter @foodpanda Thailand เนี่ยค่ะตอบกลับข้อร้องเรียนเหตุการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เองเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไรเดอร์เนี่ยไปร่วมประท้วงแล้วก็บอกว่าจะให้พ้นสภาพการเป็นพนักงานทันที
อืม
มันก็เป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลนะจะว่าไปนะเรื่องแบบนี้เนาะ
อ่าค่ะ
ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับการชุมนุมนะคะ บอกว่าประชาชนเดือดร้อนเขาก็เลือกที่จะลงถนน
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะไปชุมนุม เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะเขายอมที่จะเสี่ยงติดโรคด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้หลายต่อหลายคนก็เดือดร้อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทาง Facebook ของ Foodpanda ออกมาโพสต์นะคะ บอกว่าขออภัยสำหรับข้อความจากทีมงานที่โพสต์ก่อนหน้านี้ เรายังคงตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ เราขออภัยอย่างสูงสุดสำหรับการตอบกลับคอมเมนต์และการตัดสินใจอย่างไม่ละเอียดถี่ถ้วนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ในขณะที่ทีมงานยังคงตรวจสอบข้อเท็จจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น เราเสียใจที่ทำให้ผู้บริโภคทุกท่านและร้านค้าพันธมิตรผิดหวัง กับการแก้ไขสถานการณ์ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าเราจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างระมัดระวังที่สุดนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อไป
อืม
เนี่ยแหละค่ะไรเดอร์อีกคนหนึ่งออกมาโพสต์นะแสดงความคิดเห็นนะคะ
ค่ะ
#SaveRider แล้วก็บอกว่าตอนนี้ผู้คนกำลังโหมแบน Panda ในขณะที่ร้านค้ากำลังโบกมือลา Foodpanda แล้ว
โอ
ก็เป็นเรื่องของการเมืองที่ไปกระทบกับการประกอบสัมมาอาชีพด้วยเหมือนกันเนาะ
้ ค่ะ อืม คือต้องมองสองมุมนะคุณผู้ชมขามุมแรกเนี่ยหลายๆคนก็บอกแบบนี้เลยค่ะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเพียงแค่ว่าเขาเนี่ยอยู่ภายใต้ under สังกัดของ Foodpanda ขออนุญาตพูดนี้เลยนะเพราะว่าชื่อเนี่ยเขาปรากฏอยู่เรียบร้อยแล้วในสื่อโซเชียลแฮชแท็กก็ร้อนแรงมากๆจนถึงมีกระแสว่าแบน Foodpanda ก็เพราะว่าพฤติกรรมของน้องๆพนักงานหลายๆคนเนี่ยที่แสดงออกในเรื่องของความคิดออกมาแบบนี้แต่อีกมุมหนึ่งค่ะอยากให้มองถึงปากท้อง
สำคัญนะตอนนี้นะ
คนอื่นๆหมายถึงว่าคนที่ลงถนนกับคนที่ ไม่ได้ลงถนนแต่ถูกเหมารวมด้วยอยู่ในองค์กรเดียวกันอยู่ในองค์กร Foodpanda เหมือนกันเขา
แต่บางคนบอกย้ายค่ายไปเลยไหม เออไม่ต้องไปขับไรค่ายสีชมพูไปขับสี
สี
เขียวสีเหลืองอะไรก็ได้อืม
อื่น คือจริงๆเนี่ยถามว่าย้ายค่ายได้ไหมย้ายได้แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าการย้ายค่าย คู่แข่ง ก็เยอะถูกไหมเพราะว่าสีเขียวเขาก็มีพี่ๆที่ทำงานอยู่แล้ว
อืม จะเยอะอยู่
สมมุติ 100คน
อืม
จากสีชมพู100คนแล้วจากสีชมพูเนี่ยย้ายไปอยู่สีเขียวอีก100คนก็เป็น200คนพี่ๆก็ไม่ต้องตั้งกดแอปอย่างนี้เลยเหรอคะเนี่ยเราเห็นว่าพี่ๆหลายๆคนเนี่ยเขา
<laughs> ไม่ต้องทำอะไรกันเลย
มีแถบแม่เหล็กพี่เอเขาก็จะแบบอย่างเงี้ยว่าเวลาใครสั่งมาปุ๊บเขาก็ได้ออเดอร์ก่อนได้ออเดอร์หลัง
อืม อืม ใช่แล้ว เข้าใจอะเนาะใครไวใครก็ได้ลูกค้า
แบบนี้จะหาทางออกยังไงดีคะในเมื่อถ้าผู้บริโภคหลายๆคนบอกว่าฉันไม่ใช้บริการของไรเดอร์เจ้านี้แล้ว
อืม
ในมุมมองของคุณเอคิดว่าเราจะมีทางออกร่วมกันอย่างไรดี
อืมมันก็ยากเหมือนกันนะถ้าจะพูดไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้มองถึงเรื่องของปัญหาปากท้องที่กำลังกระทบกับผู้คนอยู่ในขณะนี้ทุกคนก็ต้องทำมาหากินเนาะไรเดอร์หลายๆคนเนี่ยเขาต้องบอกว่าเขาแทบจะเป็นอาชีพที่2ที่3ด้วยซ้ำไปที่เขามาขับ่ไรเดอร์นะคะนอกเหนือจากการทำงานอย่างอื่นก็คือการทำไรเดอร์นี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้มองในมุมของปากท้องเป็นหลักก่อนนะคะอย่าเอาเรื่องของการเมืองมาอิงกันเลยเนาะเห็นอกเห็นใจทุกคนจริงๆในช่วงนี้
ใช อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมขาถ้าในมุมทางของเล็กซี่เนี่ยนะจะมองว่าต้นสังกัดอย่าง
อืม
Foodpanda เนี่ยต้องออกมาชี้แจงแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรุณาเร่งตรวจสอบโดยด่วนนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคะแนนนิยมของคุณเนี่ยจะหายไปในทันทีเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่าทางต้นสังกัดเนี่ยต้องมีการชี้แจงแบบชัดเจนและตรงไปตรงมากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นรวมไปถึงบทลงโทษต่างๆในส่วนของพนักงานหรืออะไรก็ว่าไปในส่วนนี้
อืม ค่ะ อาจจะตักเตือนเขาก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะแต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของการชี้แจงให้สังคมรับทราบนั่นแหละอืม
ใช่ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคุณผู้ชม เพราะปัจจุบันนี้หลายๆคนเนี่ยหัวร้อนใจร้อนเยอะมากๆ
อืม
เวลาที่จะแสดงความคิดเห็นใดๆเนี่ย
โอ้ยมือก็ลั่นตลอด
จริง และอีกอย่างหนึ่งคือคุณเป็นแอดมินเพจหรือคุณเป็นแอดมินที่ดูแล
<laughs>
account ที่มันเป็นสาธารณะแบบนี้ แสดงความคิดเห็นออกไปปึ้ง นั่นแหละค่ะ
จบ
จบได้เหมือนกันนะ ถึงต้องบอกว่าแอดมินเพจทุกเพจ รวมไปถึงคนที่ถือ account ของบริษัทต่างๆเนี่ย
อืม
อย่าลืมนะ สลับ account ให้ดีด้วย เพราะบางคนจะแสดงความคิดเห็นส่วนตัวแต่สุดท้ายไปออฟฟิศของ
สับสน อืม
account ของออฟฟิศเป็น official ของออฟฟิศคุณเคยไหมคะ
Official <laughs> ไม่เคยค่ะต้อง
<laughs> จะด่าใครสักคนหนึ่งแล้วไปด่าของ account บริษัทอย่างเงี้ย
โอ้ต้องไตร่ตรองให้ดีต้องใจเย็นๆนะแล้วไม่ต้องคาดหวังว่าจะมาลบนะมันไม่ได้ลบ่กันง่ายๆเอามันลบอะง่ายแต่คนเดี๋ยวนี้ไวเขาแคปหน้าจอไว้เรียบร้อยแล้วค่ะอืม
ใช ใช่นะคะก็อยากให้เรื่องนี้คลี่คลายกันโดยเร็วรวมไปถึงค่ะนี่ถือเป็น case study ของพี่ๆไรเดอร์เจ้านี้เจ้าต่อๆไปก็ดูแล้วกันค่ะอาจจะเป็นบทเรียนของพี่ๆไรเดอร์อีกหลากหลายเจ้าด้วยนะก็ระมัดระวังกันให้ดีด้วยค่ะ
อืม อืม
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews